สวัสดีครับผมกอฟวงสกรนวงช่อปิ่นทองนะครับวันนี้นะครับตัวผมจะมาแนะนําบริษัท World Wi d e a d v e r t i s i n g Group หรือว่า w ว g Group ให้กับพวกเราได้รู้จักกันนะครับบริษัทเรานะครับเป็นบริษัทที่ทํากรตลาดนะครับผ่านระบบมันติมีเดียนะครับทีนี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าสื่อมันติมีเดียออนไลน์คืออะไรนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับนะครับ ที่2นะครับเขาเรียกว่าสื่อวิดีโอนะครับและสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดนะครับเขาเรียกว่าสื่อแบนเนอร์โฆษณานะครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนี้นะครับเขาเรียกว่าสื่อมัลติมีเดียออนไลน์ครับและในปัจจุบันตอนนี้นะครับบริษัทเรานะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับดังนั้นนะครับเราจึงมีเจ้าที่ไม่เพียงพอต่อการดูแลฐานลูกค้าของทางบริษัทเรานะครับดังนั้นนะครับทางบริษัทเรา จึงเปิดรับเจ้าที่เพิ่มนะครับเป็นทั้งแบบ Part Time และแบบฟูลไทม์ครับพาร์ทไทมนะครับคือคุณสามารถทํางานจากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตโดยใช้เวลาว่างจากการเรียนหรือาการทํางานก็ได้และแบบฟูลไทม์นะครับคือคุณสามารถเข้ามาที่ออฟฟิศทางานแบบเต็มรูปแบบได้เลยนะครับตรงนี้ซึ่งหน้าที่หลักๆในการทํางานของคุณนะครับจะมีหน้าที่หลักๆอยู่ทั้งหมด2ข้อใหญ่ๆนะครับข้อแรกนะครับคือคุณมีหน้าที่ทําการปรัชาัมพันธ์ สื่อของทางบริษัท <s ubs> เรานะครับซึ่งทางบริษัทเรานะครับจะมีโปรแกรมสําเร็จรูปให้คุณนะครับ <S <s <ubs> <S เอาไปติดตั้งกับอุปกรณ์ในการใช้อินเตอร์เน็ตของคุณอันนั้นคือหน้าที่แรกของคุณนะครับ <S <s <ubs> <S ส่วนหน้าที่ที่2ของคุณนะครับคือว่าคุณมีหน้าที่ทําการดูแลฐานลูกค้าที่เขากรอกข้อมูลเข้ามากับทางบริษัทของเราซึ่งหนึ่งฐานข้อมูลลูกค้านะครับจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่500ถึง2,000บาทขึ้นอยู่กับว่าฐานลูกค้านั้นที่เขากรอกข้อมูลเข้ามานะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับก่อนที่ทางคุณจะเริ่มทํางานทางบริษัทเราได้นะครับทางบริษัทรเรานะครับจะมีการเปิดสอนในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นะครับในการทํางานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทํางานกับเราในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสําหรับคนที่ตั้งใจจะทําจริงๆนะครับให้คุณนะครับติดต่อ กับคนที่ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณดูนะครับแล้วเพื่อทําการลงทะเบียนกับทางบริษัทเรานะครับเพราะว่าในหนึ่งรอบนะครับเรารับจํานวนจํากัดนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการสอนงานในรอบนั้นๆด้วยนะครับและสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากการที่คุณลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือคุณจะรับ SMS นะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์ของคุณนะครับในการลงทะเบียนเข้าเทรนนิ่งงานในวันนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ